สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย เบิ้งเอาเด้อจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินนะครับ ขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับ คันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2007 ราคาแสนกว่าบาทนะคันนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาดูมาชมเลยนี่ไหมป๊าดรถอย่างมางามคักงามแน่แต่อีพออีแม่งามโพดงามโพเลยนี่ <laughs> ได้สีขาวด้วยนะคันนี้นะครับ ขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อย้ำกันอีกครั้งนะคันนี้นะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ธรรมดา ปี 2007 นะครับ ปี 2007 นะ ราคาแสนกว่าบาท แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครที่หาอยู่มาเลย มาดูส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ มีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อน กระจังหน้านะครับ เราแจ้งนิดนึงนะ กระจังหน้าเราอัปเกรดนะครับ เราอัปเกรดกระจังหน้าเป็นโฉม smart เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ เราอัปเกรดเพื่อความสวยงามนะ ไฟหน้านะครับ เราเปลี่ยนให้อย่างงามเลยนะ เปลี่ยนของใหม่นะครับ ให้ match กับกระจังหน้านะ กันชนหน้าเดิมนะครับ คันนี้นะสวยนะ เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับ ได้สีขาวยกสูงโรงงานนะครับ คันนี้บอกเลยสายจวดได้เนี่ยสายจวดเด้อ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ 163 แรงม้านะ ใครชอบจวดๆนี่มาเลย ราคาเบาๆ แสนกว่าบาทนะ เนี่ยสภาพนี้นะแสนกว่าบาทนะครับ คุ้มมากนะ คุ้มจริงๆเนี่ยคันนี้นะครับ ใครได้ไปนะโคตรคุ้มผมบอกเลย ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะครับวีโก้ตัว Prerunner ยกสูงโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น cab นะ สวยเลยเนี่ยคันนี้รถพร้อมใช้งานนะ ได้ roll bar ด้วยนี่แม้มี roll bar พร้อมคุณได้เนี่ยงามอีดีนะครับ ได้สีขาว ใครหาสีขาวอยู่มาเลยนะครับ คุ้มราคานะแสนกว่าบาทได้สภาพนี้นะ หายากนะครับ หายากอ่ะ มาดูสภาพภายในเลยนะ นี่แม่ป้อนงามอีหลีเด้อเดี๋ยวขอเปิดสองฝั่งหน่อย เริ่มมืดอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยนะหมานตะย้ำคำอีหลีได้นี่แม่เฮาเนี่ยจักเป็นจังใดนะครับมานี่ มาดูสภาพภายในนะ ภายในสวยมากนะครับ ดูกันเลยนะ ดูไปพร้อมๆกัน นี่ไหมภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังผุนได้เนี่ยนี่ไหมงามอีหลีครับ เบาะหนังอย่างดีนะ หนังเกรด A เลยนะครับ สะอาดสวยงามนะครับ ดูเลขไมล์หน่อยตัวนี้ปี 2007 นะคันนี้นะครับ ตัวนี้ไมล์แท้นะ ไมล์แท้ 208,000นะครับ ก็สมมาพาควรนะตามอายุรถนะครับ ปี 2007 เนี่ยได้สภาพนี้นะ แผงคอนโซลเดิมนะครับ เพลงเพราะแอร์หนาว ตัวนี้ได้กระจกไฟฟ้านะครับ ดูแผงประตูหน่อยเนี่ย ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าโรงงาน บุด้านข้างนะครับ เป็นหนังนะ หนังสีครีม สวยมากคันนี้นะมาดูนะครับ รายละเอียดต่อไปดูเบาะแคป เบาะแคบสวยเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยนะมืดอีกแล้วเนี่ย นี่ไหมป๊าดเบาะแคบยังงามเลยนะเบาะแคบเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับพลาสติกยังไม่แก่ได้เนี่ยเบาะหนังเนี่ยนะครับเบาะแคบนะ ต่อไปนะครับมาดูส่วนต่างๆนะครับขอบประตูนี่ดูเลยนะครับประตูนะแกะดูนะขอบยางขอบประตูนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะครับนี่ไหมนี่สวยๆคันนี้รับประกันเลยนะเครื่องช่วงล่างดีนะครับได้ตัวยกสูงนะยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้านะครับสายจวดมาเลยนะใครชอบจวดๆนะครับนี่เร็วทันใจประหยัดน้ำมันนะครับไม่ต้องกังวลนะเครื่องยนต์ 3.0 ก็ประหยัดน้ำมันนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะ ต่อไปนะครับมาดูสภาพห้องเครื่องกันหน่อยนะนี่รถของเราจะพาดูพาชมแบบนี้นะครับรายละเอียดทุกส่วนที่สำคัญนะครับนี่มาดูกันเลย ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะดูเลยนะเครื่องยนต์แห้งๆนะครับเครื่องยนต์นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้านะครับสายจวดแท้แน่นอนเลยนะมาดูคานหน้านะครับคานหน้านะดูนี่ตรงนี้นะครับ คานหน้านะครับคานหน้าชิ้นเดิมนะครับ คันนี้เราก็มีการเก็บงานเก็บสีให้นะเราแจ้งเลยแต่เลขคานหน้าของเดิมยังอยู่นะเนี่ยเลขคานหน้านะครับยังอยู่เม็ดอาร์คของเดิมก็ยังอยู่นะก็จะมีการเก็บสีให้นะครับเพื่อความสวยงามตาไก่ฝั่งขวายังอยู่นะของเดิมยังอยู่นะครับ ฝั่งขวาคานหน้านี่สัญลักษณ์ตัว R นะครับของเดิมโรงงานอยู่เดิมเลยนะสวยมากแสนกว่าบาทได้สภาพนี้คุ้มนะคานหน้าชิ้นเดิมนะครับคานหน้าชิ้นเดิมเราเก็บสีให้เราแจ้งเลยนะเก็บสีเก็บงานตาไก่ฝั่งซ้ายเดิมนะครับตาไก่ตัวนี้นะครับฝั่งซ้ายสัญลักษณ์นะครับตัว L นะก็จะเลือนลางนิดนึงนะเพราะว่าเราเก็บสีให้เราแจ้งเรารายงานเลยนะครับแต่ยังอยู่นะของเดิมยังอยู่นะครับแก้มซ้ายนะครับแก้มซ้ายเดิมนะนี่แก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมนะครับนี่ไหม คันนี้เราเก็บสีเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเราแจ้งเรารายงานเลยนะครับรถก็หลายปีแล้วนะครับ เพื่อความสวยงามเราเก็บให้เรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานนะครับเพจเดิมนะตัวนี้นะครับมาดูเลยเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ163 แรงม้าปี 2007 นะคันนี้วีโก้ปี 2007 นี่มาต่อไปนะครับน็อตฝากระโปรงนะตัวนี้นะครับน็อตเดิมฝาเดิมนะครับแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานเลยนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะฝากระโปรงเดิมเนี่ยดูนะแผ่นกันความร้อนของเดิมแท้แน่นอนเลย <laughs> นี่ไหมนะครับ ฝากระโปรงชิ้นเดิมนะครับเราเก็บสีให้เม็ดอาร์คของเดิมยังอยู่นะนี่ดูนะเม็ดอาร์คของเดิมยังอยู่นะครับโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าเนี่ยยังอยู่ครบนะฝาเดิมฝาแท้โรงงานนะครับ ต่อไปมาดูน็อตฝั่งขวานะน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS มีให้พร้อมเลยนะเดี๋ยวต่อไปติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องฟังเสียงนะมืดแล้วไปเร็วนิดนึงขอไปเร็วนิดนึงนะครับ สวยมากนะคันนี้แสนกว่าบาทนะครับ นี่แสนกว่าบาทได้ตัวยกสูงได้สีขาวด้วยนะคันนี้นะครับได้สีขาว ใครหาสีขาวชอบสีขาวอยู่มาเลยนะ นี่นะครับนี่เป็นสภาพเสียงเครื่องยนต์นะติดเครื่องให้ฟังเสียงกันเลยนะย้ำกันอีกครั้งนะครับเครื่องยนต์คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้านะสายจวดนะครับมาดูเครื่องนะนี่สภาพเครื่องนะครับเครื่องแห้งไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับคุณไหมงามอีหลีเด้อเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับสีแต้มสีมาร์กยังอยู่นะนี่ยังอยู่นะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะ ต่อไปวิธีตรวจสอบนะครับตรวจสอบเครื่องยนต์เบื้องต้นนะดึงแส้ขึ้นมานี่ดึงแส้ดูเลยนะไม่มีควันไม่มีไอนะครับน้ำมันไม่มีกระเด็นนี่รับประกันการันตีเลยเครื่องดีมากคันนี้นะ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับแสนกว่าบาทนะ รีบมาเอานะครับนี่ งามอีหลีเด้ได้สีขาวผู้เด้เนี่ยขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ <laughs> โอ้ยงามคักงามแน่อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยนี่นะ มาต่อไปนะครับจุดที่สำคัญนะรถกระบะจะพลาดไม่ได้นะผมจะพาดูตลอดนี่ขอบกระบะนะครับเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์ครอยเย็บนะครับตะเข็บของเดิมนะกระบะนะครับเนี่ยกระบะฝั่งขวาเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะมาดูแชสซีนะครับตัวนี้นะ ดูเลยนั่นแชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับเนี่ยแชสซีมาดูฝั่งด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับวีโก้ปี 07 นะครับจะเป็นเลขแชสซีนะครับด้านหน้านะส่องเข้าไปด้านในหน่อยผู้ช่วยนะส่งเข้าไปนะครับเลขแชสซีเดิมนะดูเลย เลขแชสซีเดิมคมกริบเลยตัวนี้เป็นรุ่นเลขแชสซีหน้านะครับวีโก้ปี 07 นะสวยมากสวยมากนะครับดูใต้ท้องนะครับ นี่เราพาดูพาชมแบบนี้นะรถของเราพูดนะเบิ่งเอาเห็นไหมนะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับ ยกสูงโรงงานนะคันนี้นะครับเครื่องยนต์ 3.0 สายจวดได้สีขาวนะครับเป็นตัว Prerunner ยกสูงโรงงานนะครับราคาแสนกว่าบาทนะคันนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นมาดูส่วนท้ายนะครับตัวนี้วีโก้เป็นรุ่นตัว E นะครับตัว E Elephant ฝาท้ายเดิมกันชนท้ายเรามีให้นะ มาดูกระบะแม็กไลเนอร์กันเลยนะครับนี่ไหมป๊อดงามอีหลีครับกระบะแม็กไลเนอร์สวยนะไม่มีรอยแตกรอยยุบเลยนะครับไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะถ้าอยู่สภาพนี้นะครับ มาต่อไปตะเข็บนะครับกระบะฝั่งขวาเนี่ยดูเลยนะเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมนะครับอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ AR ของเดิมนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดอยู่เดิมครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับฝาท้ายสัญลักษณ์ตัว R นะครับฝั่งขวาของเดิมโรงงานนะป๊อดงามอีหลีนะครับได้สีขาว นี่แหมแสนกว่าบาทนึงได้เนี่ยนะเฝ้ามาเอาได้ผู้ใดก็ได้นะครับกระบะฝั่งซ้ายนะครับกระบะเดิมนะนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับนี่เม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดนะครับ AL ฝั่งซ้ายอยู่เดิมครบนะครับเม็ดอาร์คบนล่างอยู่เดิมครบฝาท้ายนะครับสัญลักษณ์ตัว L นี่ของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยดูลอนกระบะหน่อยนะครับคุณนะ ส่องเข้าไปป๊าดถูกไหมร่องอูรูดอูรูดอูรูดนะครับไม่มีซอดไม่มีทะลุนะ งามอีหลีครับคันนี้ ใครนะครับที่หารถกระบะนะครับราคาแสนกว่าบาทนี่มานะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับพูดนะช่วงล่างนะครับใต้ท้องยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลย รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้พร้อมใช้งานซื้อไปใช้งานได้เลยนะเล่มเอกสารครบนะครับสีสันสวยงามได้ตัวยกสูงนะอ่ะต่อไปมาดูฝั่งซ้ายนะครับ นี่ ขอบกระบะนะครับต้องดูสองฝั่งนะเนี่ยส่องเข้าไปนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับกระบะเดิมแน่นอนสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับนี่สวยๆคันนี้ภายในมาดูฝั่งซ้ายนะครับภายในดูประตูฝั่งซ้ายนะครับบุด้านข้างเป็นหนังสีครีมนะสวยมากกระจกไฟฟ้าโรงงานนะครับแผงคอนโซลนะตัวนี้นะครับคอนโซลเดิมนะคอนโซลเดิมแอร์เย็นหนาวเบาะภายในเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสวยมากนะครับสะอาดสวยงามเลยนี่แม่เบาะแม่ป๊าดงามอีหลีนะครับดูเบาะแคปอีกรอบหน่อยนี่ present นำเสนอเลยนะครับเบาะแคปนะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยคุณนะไม่กิ๊กอ่ะไม่กิ๊กนะครับป๊าดงามอีหลีนะครับ ต่อไปมาดูขอบประตูฝั่งซ้ายนะครับนี่ เม็ดอาร์คนะครับขอบประตูฝั่งซ้ายอยู่เดิมครบเลยนะครับรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะนี่สบายใจหายห่วงได้นะครับนี่ไหม เรารายงานกันแบบนี้นะครับสภาพรถของเรานะนี่นะครับเม็ดอาร์คต้องนะครับขอให้มีนะบอกเลยย้ำเลยนะครับส่วนต่างๆของรถยนต์นะครับต้องดูเม็ดอาร์คเป็นหลักเลยนะครับนี่คันนี้สบายใจได้นะครับเม็ดอาร์คขอบประตู2ฝั่งอยู่เดิมครบนะครับ สีสันสวยงามเครื่องช่วงล่างดีนะครับที่สำคัญราคาแสนกว่าบาทนะคันนี้นะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นนะนี่ รถกระบะแคบยกสูงนะครับใครหาอยู่รีบมานะดูใต้ท้องฝั่งซ้ายนะครับคุณนะ นี่แชสซีฝั่งซ้ายนะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผูกไม่มีก่อนนะครับมาดูต่อไปนะส่วนสำคัญนี่ตัวนี้นะครับภาษี เนี่ยภาษีนะครับ26 ตุลานะภาษี26 ตุลานะครับเนี่ย67นะอันนี้ก็ปลายเดือนตุลานะครับ ใช้ได้อีกนะยังไม่หมดนะครับหลังคาเดิมนะครับขอบตะเข็บรอยซีลของเดิมนะสวยมากสวยมากคันนี้นะครับราคาแสนกว่าบาทย้ำเลยแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับได้วีโก้นะครับยกสูงโรงงานเป็นแคปนะครับคันนี้นะอ่ะเนี่ย ป๊าดรถอย่างมางามคักงามแน่แต่อีพออีแม่ข่อยนะครับ <laughs> อ่ะนี่นะครับมานี่เป็นสภาพนะครับที่เราพาดูพาชมรายงานกันแบบนี้ย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับคันนี้จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 3.0 เป็นตัว 163 แรงม้า ปี 2007 นะครับปี 2007 ราคาแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทเท่านั้นใครที่ดูแลชอบที่ดูแลสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ